สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ จากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร หรือชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ก็สามารถดูได้เช่นกันซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น มาดูกันครับ ภาพรวมโดยทั่วไป ชาวราศีมังกร ช่วงเดือนกันยายนนี้ มักจะมีปัญหากับคู่รักคู่ครอง เรื่องเศรษฐกิจในครัวเรือน หรือมีเรื่องขัดแย้ง ไม่ลงรอยกับคู่ค้าคู่ขาย คู่หุ้นส่วน อันมีสาเหตุมาจากเรื่องรายได้ผลประโยชน์ ส่วนแบ่งส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจธุรกรรมที่ทำร่วมกัน อันเนื่องมาจากความไม่ชัดเจนในข้อมูลและการสื่อสารกัน ซึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายเกิดความระแวงสงสัยไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเหมือนเมื่อก่อน ทั้งนี้และทั้งนั้น ท่านเจ้าชะตาราศีมังกร มักจะมีเรื่องคิดเยอะกดดันในใจตัวเองและเข้าใจปัญหาบางปัญหาแบบผิดผิดถูกถูกเผลอเผลอเบอเบออะไรประมาณนี้ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกจุดด้วย อันนี้ต้องตั้งสติและทบทวนดูว่าต้นสายปลายเหตุมาจากเรื่องอะไรส่วนไหน แล้วค่อยๆแก้ไขก็จะสามารถคลี่คลายได้ในที่สุด ด้านการงานท่านที่มีงานประจำก็ยังคงต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายและเวลาที่กำหนดไว้ คือช่วงนี้การงานมักจะกดดันจิตใจท่านพอสมควร ด้านเจ้าของกิจการงานอิสระอาจจะต้องมีการแก้ไขงานอันเนื่องมาจากความบกพร่องหรือสินค้าไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งจะต้องเข้าแปลแก้ไขตามที่ได้มีการรับประกันผลงานกันไว้กับลูกค้า หรือเป็นการส่งมอบสินค้าที่ล่าช้า หรือสินค้าบางอย่างโดนลูกค้าตีกลับก็เป็นได้ ด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำช่วงนี้ก็ยังต้องกังวลกันอยู่ เพราะยังมีเรื่องที่ต้องเคลียร์หรือมีเรื่องที่ต้องติดพันค้างคามาจากเดือนก่อนๆ ยังคงต้องหมุนเงินกันอีกรอบ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ การเงินก็ยังไหลเวียนเข้าออกเป็นปกติดี แต่ก็ยังต้องมีการปรับปรุงต้นทุนกันบ้างอีกนิดนึง ในด้านความรักคนที่มีคู่รักคู่ครองอาจจะมีเรื่องละหองละแหงเข้าใจผิดกันบ้างนิดหน่อยในเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกันโดยเฉพาะเรื่องเดิมๆที่ยังคุยกันไม่จบและอีกฝ่ายยกขึ้นมาเป็นประเด็นให้มีเรื่องคุยกันทำให้เสียบรรยากาศไปซะงั้นแหละส่วนคนโสดถ้าเชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือบุพเพอารวาสก็ลองทบทวนจิตใจตัวเองดูว่าคนที่เข้ามาของจริงหรือเรื่องจกตา ด้านสุขภาพท่านที่มีคู่รักคู่ครองช่วงเดือนนี้คู่รักคู่ครองของท่านอาจจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลก็คงจะต้องดูแลกันไปโดยเฉพาะท่านที่เคยเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้อาจจะมีโรคเก่ากำเริบก็เป็นได้ คำพยากรณ์เสริมชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันอาทิตย์ระวังจะผิดใจขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือหัวหน้าเจ้านายในที่ทำงานชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันจันทร์ อาจจะมีเกณฑ์ซื้อมาขายไปหรือซ่อมบำรุงเรื่องบ้านเรื่องรถก็มีเกณฑ์จะเสียเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันอังคารการเดินทางไกลก็ดูเรื่องเอกสารหมายกำหนดการตลอดจนจังหวะเวลาเพราะว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันพุธท่านที่เคยมีคดีความหรือการฟ้องร้องต่างๆช่วงเดือนนี้ควรตรวจทานดูว่าเนื้อหาสาระและข้อความต่างๆในมูลฟ้องนั้นถูกต้องชัดเจนหรือไม่ อาทิเช่นฟ้องศาลไหนหรือการนัดหมายตรงกันหรือเปล่าหรือเป็นการฟ้องผิดฟ้องซ้ำ ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินก็ตรวจดูเอกสารต่างๆให้รอบคอบตลอดจนต้องไปดูสถานที่จริงรถจริงของจริงว่ามีความคลาดเคลื่อนผิดพลาดในตัวเลขตัวหนังสือยังไงเพราะท่านมีเกณฑ์โดนหลอกโดนต้มตุ๋นได้ชาวลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันศุกร์คนโสดหรือคนที่มีแฟนที่กำลังคบหากันอยู่อย่าพึ่งใจร้อนใจเร็วลบเล้าอีกฝ่ายหนึ่งหรือลุกคืบกับอีกฝ่ายหนึ่งจนเกินไปเดี๋ยวจะเกิดความตกใจหรือเกิดความหวาดระแวงต่อกัน ชาวลัคนาราศีมังกร หรือชาวราศีมังกรที่เกิดวันเสาร์การเงินช่วงนี้อาจจะมีอาการติดติดขัดขัดกันบ้าง แต่ก็ยังพอมีทางออกที่จะขยับขยาย ขยับซ้ายขยับขวาได้ ไม่ถึงกับทางติดทางตัน ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ